สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายกลางทุ่งนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฝนบ่ตก แดดออกฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยควายก็มีอยู่ห้าตัวเนาะพี่น้องมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยสามแม่นางหนึ่งเนาะพี่น้องเลี้ยงควายยามมื้อแลงพี่น้องกะฮ้อนคือเก่าอันนี้ผู้บ่าวน้อยเลยพี่น้องปีกว่าตัวบักใหญ่เลยบ่รู้ว่าลูกไผเพชรกล้าเนาะพี่น้องเขาบักใหญ่เลยขากะใหญ่พี่น้อง ปี ปีสองเดือนตัวบักใหญ่เลยเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเขาบักใหญ่เลยนะไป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 หากินหม่องอื่นในนี่มีลูกสาวสร้างอุดรตัวหนึ่งเด้พี่น้อง คือตัวนี้เนาะนะตัวกำลังออกเขาหะอันหญ้าอยู่เนี่ยพี่น้อง ปีเก้าเดือน สูงสูงอยู่ได้พี่น้อง สูงประมาณร้อยสามสิบสี่สูงบ่พี่น้อง ปีเก้าเดือนสูงร้อยสามสิบสี่อันนี้ตัวเถิกเถิกน้อยนะพี่น้อง ปี ปีสองเดือนเนาะพี่น้องตัวบางแง่เลยเด้เนี่ยเบิ่งตัวกิ่งแหงไงพี่น้อง อันนี้ลูกบ้านๆพี่น้อง ตัวแม่นางนั่นกับลูกบ้านๆผสมแล้วบ่รู้ว่าติดบ่เนาะพี่น้อง อันนี้ลูกบ้านๆปีหนึ่งพี่น้อง อันนั้นสองปีสิบเดือน แม่นางผสมแล้วโอ้ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนคัก อืมนี่ลูกสาวช้างอุดรน่ะขี้ดื้อขี้มึนเนี่ยไปลงไปลงไป สูงร้อยสามสิบสี่ถือว่าสูงบ่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นทันได้เต็มปานใดเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพัฒนาการว่า เพิ่นได้สองปีเพิ่นจิ สูงซ้ำใดใหญ่ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวสร้างอุดรนี่นี่ ฟ้าแกงแกงปางเลยพี่น้องมาเลย